ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้นะฮะ สำหรับคนที่อยากทำรูปโปรไฟล์นะฮะ รูปโปรไฟล์ สมมุติว่าอยากทำรูปโปรไฟล์ ให้เหมือนกับ คลิปผม เอ้ยไม่ใช่ดิ รูปโปรไฟล์ในช่องผมนะ อ่าทำกันได้เลยนะฮะทำยังไงอ่ะ เราไปดูเลยนะฮะ อ้าวอยู่ไหนวะ ได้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 มันชื่อว่าให้คุณกด search ไปนะ ชื่อว่าตัว F A E fake แล้วก็เติม Q ลงไปฮะ ทีนี้ฮะ คุณก็ สามารถที่จะทำรูปโปรไฟล์ได้โดยการเข้าโดยการโหลด FaceQ มานะฮะ ซึ่งก็การโหลดก็ get ไปเลยนะฮะสำหรับ iOS นะฮะ Android Android ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ น่าจะมีนะ Android โอเค นะฮะ ก็ ต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันเลยนะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง ซึ่งที่จริงผมอัด อัด อัดไหมครับ เป็นไหมครับนี่แหละ แต่ว่าเซิร์ฟมันแห้งๆอะไรยังไงไม่รู้นะฮะ ก็เลยไม่อัดดีกว่ามารีวิวแอปที่ทำรูปโปรไฟล์ดีกว่านะฮะ โอเค เนื่องจากว่าผมยังหาเพลงทำรีวิวอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะ ก็ นั่นแหละ <sighs> โอ้ยนะฮะ โอเค เราทำไงดี งั้น อันงั้นผมขออนุญาตนะ นะ คือไม่ได้ขี้เกียจเนอะแต่ว่าผมจะเอารูปรูปเป็นรูปอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน โอเคนะ โอเค เราขอ screenshot ไว้ก่อนนะ screen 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 square แรดแรดแรด square นะ มา มาแล้วนะ F A Q H G นะฮะ H G H G H D ซึ่ง นะฮะ ซึ่งไอ้โปรแกรมเนี้ย มันมีทั้งเลือกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเลยนะฮะ คือคุณจะเอาทั้งสองเพศเลย เนี่ย มันก็มี คือทำทั้งสองเพศเป็นเพศชาย เพศชายสองอันเลย หรือเพศหญิงสองอันเลยก็ได้นะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะ ซึ่ง นี้ก็ได้นะฮะ อ่า สมมติว่าเราอยากทำรูปโปรไฟล์แบบเราเราทำงานกันสองคนน่ะนะใครอยากทำนี้ อันนี้เป็นผู้หญิงนะฮะ ผู้หญิงนะก็จะเป็นเดี๋ยวผมให้ดู นี่ตอนแรกเปิดมาไม่จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วมีผมสวยๆให้ทำเลือกกันเลย นะเจอผู้หญิงนะสาวผู้หญิงนะชายก็อยากอยากเข้ามาเป็นผู้หญิงก็อ่าได้ฮะอ่า ซึ่งแต่อันนี้มันผมว่ามันดูแบบว่ากีกีไป นะอันอันนั้นผมชอบมันผมที่มันเป็นตัวอยู่เนี่ย ซึ่งคุณเอาเป็นหัวล้านหัวเกรียน หัวเกรียนแต่ไม่เกรียนหมด หรือว่าเป็นหัวเกรียนแบบนี้ก็ได้เนี่ยโอ้โหสุดยอด ซึ่งที่ผมใช้อยู่นะนั่นก็คือหัวที่ผมคิดว่าในจักรวาลเนี่ยสวยสวยที่สุดแล้วหาก่อน มันอยู่ไหนเอ่ย อันนี้สวยนะอันนี้ก็เท่อันนี้เท่ไม่ใช่ครับ อ่าอันที่เท่ที่ผมคิดว่าเท่กัน นี่ปะวะ ไม่ใช่อันนี้นี่มั้งเออหน้าอันนี้ อันนี้ จำไม่ได้นะฮะโอเคไม่เป็นไร เนี่ยสมมติว่าเราเราเป็น เนาะเนาะ เพิ่งรู้ว่ามีผมแบบนี้แล้ว เนี่ย ผีจุโอ้ยเค อ่ะสมมติว่าเราอยากแต่งให้มันสมะ รู้จักไหมสตมะนะฮะ หัวไม่มีสีสมะเราสมะหัวหัว สมะนี้ ฮะ ตัวตัวสตมะก็ คันไม่ออกว่ามันจะขาวเกินไปคิ้วสตมะ อืมคิ้วคิ้วไงวะ เนี่ยนี่คือสมะตาของสตมะ ไม่รู้ไม่เหมือนอาเบะวะ แต่ละตานี่สวยมากเลยผมบอกเลยนะ โคตรอ่ะ นี่ครับสมะเรา ปากเขาจะ ปากสมะเราก็จะไม่ค่อย นี่นี่หน่อย หมูน้อเท่ๆสตมะเราไม่มีไม่ต้องครับสตมะเลยนะ โอ้โหอาจารย์ อ่ะมาชุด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  สมะใส่ใส่ตมะใส่ตมะ มันมีออกนะมีชุดของมันดีด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยววะ ชุดสมะเหมือนจะไม่มี ใช่ ไม่มีชุดไอรอนแมน อ่าสามารถผสมกับไอรอนแมนนะเดี๋ยวจะหักดิ แค่ ไอรอนแมนดีกว่านะ หัวจะหัวไอรอนแมนลง ไปนินจาวะ งอ คือแบบว่าทำงานหลายฝ่าย นี่นี่ นี่หมวกของ นี่ของโซโล นี่ของใครวะนี่ตาเหี่ยวอันนี้ของใครวะ อันนี้ผมผมไม่ค่อยรู้อันนี้ของใครวะชอปเปอร์นะอันนี้ชอปเปอร์ผมรู้ นะต่อไปอันนี้ของพี่ชายของเอเอใครวะลูฟี่ขนาดขนาดตัวพระเอกกูยังไม่รู้เลย เดี๋ยว นี่ อันที่เฟี้ยวที่สุดคืออันไหนวะ อันไหนดีอันที่เฟี้ยวโอ้ยเดี๋ยวก่อน เนาะเข้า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  อยู่ ตรงตรงแขนครับผมจะโชว์ผมจะให้อะไรผมจะดูให้ให้คุณดูอะไรนะมัน นะเป็นรูปนี้ วะ นี่ครับนะไม่ใช่ ไหนวะ จำไม่ได้อ่ะ อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงใช่ โอเคครับยังไม่ถึง โอเคแล้วอ๋อไม่ใช่ นี่ครับนี่นี่ <laughs> คือมันจะบอกว่า คืออันนี้ผมเราไม่มีนะเราเราเป็นสายชแวง เราเราเราเป็น เออเราจะเป็นใครดีเดี๋ยวเราเราหาก่อน เราจะถืออะไรดีนะท่านผู้ชม เราถือโปเกบอลนะเราจะไปจับโปเกมอนนะฮะสีแดงไม่ให้หมดเลยให้มันเป็นสีแดง แฮ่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  นี่ร้อนแรงครับเรียบร้อย นี่คือหน้าตาที่เขาจะทำมาให้อะ ซึ่งใครชอบนี่แบบว่าโอ้โหเอ้ย ยิดขี้แต่ว่าไม่เอาครับผมเอาเอ้ยผมเอาหน้าหน้าอย่างเงี้ยสุดยอด บอกเลย ตัวนี้คือคำบรรยายครับซึ่งคุณจะทำหรือคุณจะเขียนอะไรก็ได้นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคือผมก็อ่านไม่ค่อยออก อ่านไม่ออกเลยนะไม่ต้องบอกว่าไม่ค่อยออกนะโอเคเบบี้เบบี้ ไม่ใช่ไม่ใช่บิงโกนี่บิงบิงโก อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำให้มี มีทุกตัวในในวันพีซเลยนะฮะนี่ นี่ตาเหี่ยวครับโอ้โห เย็ดเข้ตาเหี่ยวครับ หน้าเป็นอย่างนี้ นะอันนี้ก็ใครวะไม่รู้เอสหน้าตาเป็นอย่างนี้นะสุดยอดอันนี้ก็บรูคหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่นี่บรูคแน่นอนเออใช่ใช่ โอเคถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วเรากดที่ save นะแล้วกดไปที่ แล้วเราก็กดโอเคไป ทีนี้ฮะรูปภาพก็ได้เข้ามาในโปโต้ของเราแล้วนะเรียบร้อยนะ โอเค ก็นี่แหละคือ การรีวิวของผมนะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ